ยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะเขาเดินหน้ากิจกรรมเก็บขยะใต้ทะเลค่ะ เป็นโครงการของอบจนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นการที่ว่าทำให้แหล่งปะการังเทียมนะคะณชายหาดบานบ่อนุ่นฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะ โดยนางกนกพรเดชเดโชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ผู้นำชุมชนนักเรียนและก็พี่น้องประชาชนค่ะ ร่วมกันจัดกิจกรรมเก็บขยะใต้ทะเลนะคะแหล่งปะการังเทียมประจำปี 2565 ที่ชายหาดบานบ่อนุ่นค่ะก็ตั้งอยู่ที่อำเภอทาล่านะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างพร้อมเพรียงค่ะ โดยนางกนกพรนะคะก็ได้กล่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็มีการดำเนินงานโครงการจัดสร้างปะการังเทียม เพื่อที่จะฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งรวมกับหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชน
ครับ
กลุ่มประมงพื้นบ้านค่ะ ก็ได้จัดวางปะการังเทียมนะคะ ตลอดชายฝั่งทะเลเลยความยาวประมาณ 225 โลค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ 6 อำเภอด้วยกัน วางปะการังเทียมทั้งสิ้นเนี่ยมากถึง 8,817 แห่งค่ะพี่บอกเกลี้ยง
ครับนั่นแหละท่านี้เชื่อมั่นว่ากิจกรรมนะครับจะสร้างจิตสำนึกและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาครัฐเอกชนประชาชน ในการป้องกันดูแลอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้เกิดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนทั้งในด้านของการประมงการท่องเที่ยวทางทะเล และการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตความมั่นคงอย่างยั่งยืนของประชาชน
ค่ะ
โดยอบจนครนั้นทำบันทึกความร่วมมือกับอบต.ท่าศาลาและก็ตัวแทนประมงพื้นในพื้นที่เรื่องของการดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งถือเป็นการทำงานที่มีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับเพื่อสร้างจิตสำนึกและก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ค่ะ
และประชาชนในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
ค่ะ
รวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมด้านการป้องกัน การดูแลรักษาการอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรทางทะเลนะครับช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเล ให้มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไปนะครับนะ
อ่า มีเด็กๆไปกันนะคะ ปลูกฝังให้รักสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ยังเอียดกันเลยค่ะ
ครับ นั่นแหละ นายกกนกพรเดชเดโชนะ
ค่ะ
นี่น้องยิงออมต้องเต้ยจะไปด้วยเล่น
ไม่รู้จักกันมา <laughs> ตามเลยแล้วค่ะ
<laughs> เห็นนามสกุลเดียวกัน